สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวสิงคโปร์และชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป 3-1 ในศึก AFF U23 2022 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์และชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้ 3-1 ในศึก AFF U23 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์กันก่อนเลยนะครับ โดยชาวสิงคโปร์ท่านแรกกล่าวว่า ไม่เป็นไรนะ จงเดินหน้าต่อไป หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างกล้าหาญต่อทีมที่ดีที่สุดในภูมิภาค สู้ต่อไปนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า แต่คู่ต่อสู้คือ U19 นะ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า แล้วไงอ่ะ พวกเขายังคงเป็นทีมที่มีความฟิตเต็มร้อย พบกับทีมที่เต็มไปด้วยคนที่ติดโควิด ผู้เล่นของพวกเรา 6 คนต้องออกไปจากการแข่งขัน เนื่องจากมีอาการป่วย ต่อมาเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า ก็ไม่ได้แล้วไงหรอก แค่อยากจะบอกว่าคู่ต่อสู้คือ U19 จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า แล้วคุณจะมาคอมเมนต์อะไรที่นี่ล่ะ ถ้าหากคุณไม่ได้ต้องการที่จะสนับสนุนทีม แล้วก็มีชาวสิงคโปร์อีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมไทยไม่ได้ดีที่สุดในภูมิภาคในรุ่น U23 นะ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ที่พวกเขาเล่นกับทีมชาติไทยรุ่น U19 ถ้าหากเป็นอย่างนั้น มันไม่แฟร์กับทีมไทยเลยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่เห็นต้องอับอายเลย ที่แพ้กับทีมไทยที่อายุน้อยกว่า กับผู้เล่นที่มีอยู่แค่ 17 คน ไม่มีผู้เล่นทางฝั่งซ้าย รวมไปถึงผู้เล่น 6 คนมีอาการป่วยอยู่ ผมขอปรบมือให้กับความพยายามและการต่อสู้ของเด็กๆ เพื่อธงชาติของประเทศสิงคโปร์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็ยังดีกว่าได้เกมศูนย์นะ ชาวสิงคโปร์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สู้ต่อไปนะทีมสิงโตหนุ่ม พวกเราศรัทธาในตัวคุณ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณหมายถึงแพ้ต่อไปนะเหรอ คอมเมนต์ท่านมาครับ สนุกไปกับเกมและเล่นต่อไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับพวกเรา พวกเรามีผู้เล่น 3 คนที่ได้รับบาดเจ็บ มีผู้เล่น 7 คนที่ติดโควิด และตอนนี้พวกเราก็มีตัวสำรองแค่ 3 คน และ 2 คนเป็นผู้รักษาประตู พวกเราควรจะถอนตัวออกไปจากการแข่งขันนะ ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเกมที่จะพบกับเวียดนาม พวกเราไม่มีตัวเลือกมากนัก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า จริงเหรอเนี่ย ที่ว่าติดโควิด 7 คน โอ้ my god แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ใช่แล้ว มี 4 คนที่ไม่ได้ร่วมเดินทางมาด้วย และติดโควิด 3 คนที่กัมพูชา ดังนั้นรวมแล้วเป็น 7 คน นูร์อดัมก็ได้รับบาดเจ็บ และตอนนี้ก็ยังมีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีก 3 คน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สิงคโปร์ไม่สามารถทำอะไรได้มาแทบจะทุกปีอยู่แล้ว ทีมเวิร์กไม่ดี แถมยังขาดในเรื่องของความฟิตอีก คอมเมนต์ท่านมาครับ สิงคโปร์มียอดผู้ติดโควิดอยู่ในอัตราที่สูง ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่นักเตะของพวกเราจะติดโควิด พวกเขาสามารถถอนตัวได้เหมือนกับทีมอื่นๆ แต่พวกเขายังคงอดทนที่จะแข่งขันต่อไป ขอชื่นชมเด็กๆ ถึงแม้ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยก็ตามที ชาวสิงคโปร์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เก่งมากเลยเด็กๆ พวกเราสามารถทำประตูได้ ถือเป็นสัญญาณในการพัฒนาที่ดี มุมมองท่านต่อมาครับ จงสู้ต่อไปนะ ทีมสิงโต คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เนื่องจากมีคนที่ติดโควิดอยู่ในทีม ฉันไม่อยากให้ผู้เล่นของพวกเราอยู่ที่นั่นนานเกินไป อยู่ที่สิงคโปร์น่าจะปลอดภัยกว่านะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมชาติไทยส่งชุด U19 มา แต่ก็ยังคงก้าวข้ามผ่านพวกเราไปได้ ชาวสิงคโปร์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า เรียนรู้ประสบการณ์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเราควรจะถอนตัวออกไปจากการแข่งขันเหมือนกับทีมเมียนมา นักเตะของพวกเราแทบจะไม่เหลือแล้ว และมุมมองของชาวสิงคโปร์ท่านสุดท้ายกล่าวว่า สิงคโปร์ควรจะถอนทีมเนื่องด้วยเหตุผลด้านสุขภาพ พวกเราไม่มีผู้เล่นมากพอ เนื่องจากปัญหาโควิดและการได้รับบาดเจ็บ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป 3-1 ในศึก AFF U23 2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เมื่อคุณชนะก็จะพูดว่าพวกเขาแค่อยู่ 19 เอง และเมื่อคุณแพ้ก็จะพูดว่าพวกเขาแค่อยู่ 19 เอง มันก็พอที่จะเข้าใจได้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ถือเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีเลย แล้วพบกันในรอบรองชนะเลิศนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เยี่ยมไปเลยไทยแลนด์ มีรูปแบบการเล่นที่ยอดเยี่ยม เป็นเกมที่มีวุฒิภาวะจากมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ ถ้าหากสนามไม่เหมือนกับทุ่งหญ้าเลี้ยงวัว ทีมไทยก็คงจะถล่มสิงคโปร์ 12-1 ไปแล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมากล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ จากเมียนมา เด็กไทยยังคงเด็กมาก และยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย แต่พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ฟุตบอลโลก U20 กำลังรอทีมไทยอยู่นะ และเด็กเหล่านี้ก็มีศักยภาพอย่างมาก อนาคตสดใส ทีมไทยยังคงแข็งแกร่งเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทีม A หรือทีม B หรือ U19 หรือ U21 ปรบมือให้เลย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวกัมพูชาครับ ทีมไทยรุ่น U19 สามารถเอาชนะสิงคโปร์รุ่น U23 ได้ เหลือเชื่อมากเลยไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ผมนั่งดูอยู่กับพ่อของผม ในช่วงครึ่งแรก พวกเราต่างชื่นชมว่า สิงคโปร์มีเกมรับที่ยอดเยี่ยม แล้วจากนั้น ทีมไทยก็เปลี่ยนสถานการณ์ได้อย่างน่าประทับใจ แม้ว่าพวกเขาจะอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ น่าทึ่งมาก แค่ทีม U19 แต่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยินดีด้วยนะ จากกัมพูชา คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า อนาคตของทีมชาติไทยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว หวังว่ามาเลเซียจะเป็นเหมือนกับทีมไทยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ นี่คือทีมกัมพูชาชุด U23 ที่แข่งขันเมื่อวานนี้ ส่วนใหญ่จะอายุแค่ 19 ปี คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ มันคือแผนการของทีมไทย ถ้าหากแพ้ พวกเขาก็จะอ้างได้ว่ามันก็แค่ทีม U19 แต่ถ้าหากพวกเขาชนะ พวกเขาก็จะพูดว่าทีม U23 ไม่สามารถเอาชนะทีม U19 ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า นี่มันคือการแข่งขันรุ่น U23 ถ้าหากคุณแพ้ก็อย่ามาอ้างว่าเป็นเพราะชุด U19 มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทยยังคงอยู่ในระดับสูงในภูมิภาคอาเซียน ยินดีกับชัยชนะนัดแรกของคุณด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมไทยจะได้เป็นแชมป์รายการ AFF U23 ปี 2022 จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ ทีมชาติไทยเล่นอย่างมีรูปแบบ ส่วนสิงคโปร์ ดูเหมือนว่าจะขาดประสบการณ์เกี่ยวกับการเล่นเกมรุก ยินดีด้วยกับทั้งสองทีมจากกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมไทยใช้ชุด U19 บวก 3 ในการแข่งขันรุ่น U23 ถือว่าแข็งแกร่งเพียงพอ แต่ผมคิดว่า กัมพูชาก็สามารถเป็นแชมป์ในรายการนี้ได้ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทำไมแฟนบอลชาวไทยถึงมักจะพูดถึงทีมชาติไทยชุด U19 อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าแมตช์ถัดไปพวกเขาจะพบกับเวียดนาม ถ้าหากพวกเขาแพ้ พวกเขาก็จะบอกว่า มันก็แค่ชุด U19 แพ้ก็ถือว่าปกติ แต่ถ้าหากพวกเขาชนะ พวกเขาก็จะพูดว่า ทีมเวียดนามชุด U21 ไม่สามารถเอาชนะทีมไทยชุด U19 ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เยี่ยมมากเลยไทยแลนด์ พวกคุณจะได้เป็นแชมป์ AFF U23 สนับสนุนจากอินโดนีเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ หลังจากที่อินโดนีเซียถอนตัว 3 ใน 4 ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ช่างเป็นการแบ่งสายที่สุดยอดของเจ้าภาพ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ขอให้ชนะเวียดนาม และมาพบกับกัมพูชาอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศนะ พวกเราจะพยายามเอาชนะฟิลิปปินส์และติมอร์เลสเตให้ได้ แค่ล้อเล่นกับเวียดนามนะ พวกเราขอให้ทุกทีมได้ผลการแข่งขันที่ดีนะ และความคิดเห็นท่านสุดท้ายเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ทีมไทยน่ากลัวมาก แม้ว่าพวกเขาจะใช้ทีมชุด U19 แต่ก็สามารถครองเกมได้เหนือกว่า นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์และชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้ 3-1 ในศึก AFF U23 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษา อาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจ้คอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ